ครับนภัสเมตาโซลูชันครับ วันนี้เป็นโอกาสดีเรามีของเข้าสองลังนะครับ ผมเลยอยากจะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ลูกค้าฝั่งของเมตาที่ดีลกับเราเนี่ยก็สงสัยว่าของที่มาจากยุโรปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง delay ไหม ก็เลยอยากจะให้ดูตัวกล่องที่เพิ่งเข้ามาของยังเข้ามาสดๆร้อนๆแล้วครับอาลองมาดูกล่องนี้ กล่องนี้จะเป็นฝั่งของ Pressure Temp Pressure Gauge เยอะเลย แล้วก็ถัดมากล่องนี้กล่องนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว diaphragm gauge เนาะ diaphragm gauge โอ้โห เยอะ เยอะมาก โฟมฮะเยอะ ลูกค้าท่านไหนสนใจโฟมติดต่อ Meta Solution ได้นะครับ ก็อยากจะบอกลูกค้าที่ดีลกับเราในส่วนของ Product ของเมตาเองเรา supply ของได้เร็วของนี้เราสั่งไปเมื่อกลางเดือนที่แล้ว กลางเดือนนี้ของเข้าละเร็วมาก ก็เดือนเดียวเอง เพราะฉะนั้นท่านใดที่ดีลกับทางฝั่งของเมตาก็โอเค ยังโอเคอยู่ โรงงานฝั่งของยุโรปของเรายังทำงานปกติ ยังส่งของได้เร็วอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ Meta Solution ครับ ขอบคุณครับ